สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งวดนี้ให้โชคเต็มๆ ริว จิตสัมผัส ให้เลขเด็ดงวด 1 เมษายน 65 โดนเต็มๆ ไม่ต้องกลับ งวดนี้มาตรงเป๊ะ ริว จิตสัมผัส ให้โชคแฟนคลับ หลังเผยภาพเลขเด็ดงวด 1 เมษายน 65 โดนเต็มๆ ไม่ต้องกลับ ตาดีก็ได้ ตาร้ายอาจจะได้พอค่าขนม หวยออก 1 เมษายน 65 หวยไทย ตรวจหวย 1 เมษายน 65 สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุด 1 เมษายน 65 ได้ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 เมษายน 65 เลขที่ออกได้แก่ 970618 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว มีรางวัลละ 4,000 บาท ซึ่งเลขที่ออกได้แก่ 738 และ 391 ตามมาด้วยเลขท้าย 3 ตัว มีเงินรางวัลละ 4,000 บาท ซึ่งเลขที่ออกได้แก่ 578 และ 870 รางวัลข้างเคียง รางวัลที่ 1 มี 2 รางวัล รางวัลละ 100,000 บาท ได้แก่ 970617 และ 970619 งวดนี้รางวัลเลขท้าย 2 ตัว มีรางวัลละ 2,000 บาท ซึ่งเลขที่ออกได้แก่ 10 นั่นเอง แน่นอนว่าระหว่างที่หลายๆ คนรอเห็นโฉมหน้าเศรษฐีป้ายแดงกันอยู่นั้น ต้องบอกเลยว่าทีมข่าวไทยนิวได้เจอเจ้าพ่อใบ้หวยคนใหม่แล้ว เนื่องจากงวด 1 เมษายน 65 นี้ เขาได้บอกเลขเด็ดจนถูกเต็มๆ แบบไม่ต้องกลับ อีกทั้งเลขชุดที่เขาได้บอกใบ้มานั้น ก็เข้าซับเป็นส่วนใหญ่อีกต่างหาก และเจ้าพ่อใบ้หวยรายนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล นั่นก็คือริว จิตสัมผัส หมอดูชื่อดังอีกคนของเมืองไทยนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ช่างภาพในสตูดิโอ Workpoint ได้บอกโชค ก็เห็นได้ทันทีเลยว่า งวดนี้พี่ริวมาวินจริงๆ เพราะในมือถือที่เขาได้โพสต์นั้น เผยให้เห็นชุดตัวเลขสวยๆ จากพี่ริว ที่นอกจากจะมี 258 63 387 65 แล้วนั้น ยังมีชุดตัวเองที่อยู่ในภาพบนมือถือของริวอีกต่างหาก ซึ่งหากใครมองดีๆ ก็จะพบว่ามีเลขชุด 2 ตัวอาทิ 10 26 49 29 70 และ 46 อยู่ ซึ่งก็ตามที่มีข่าวได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่า ตาดีได้ ตาร้ายก็อาจจะได้เช่นกัน ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้โชคในงวดนี้ด้วยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ